ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
เอาวะคุณผู้ชมและเอาวะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมที่ผมจะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับนะครับผมคุณเคยสงสัยกันไหมครับผมว่าพวกเสื้อผ้าหรือว่าแบบหมวกอะไรพวกนี้ของคุณอ่ะที่เคยซื้อมาเพราะว่าแบบว่าบางคนอาจจะมีของเยอะอะไรแบบเนี้ยซื้อมาตั้งนานแล้ว พอตอนนี้อยากกลับไปใส่แม่งหาใน Avatar Inventory ไม่เจอเดี๋ยวผมจะสอนนะครับคุณผู้ชมว่าวิธีการดูว่าของที่คุณซื้อมาแล้วหายไปเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่ใช่แค่เพียง accessory นะครับผมรวมถึงเสื้อด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ซื้อเสื้อมาเยอะแยะมากมายใช่ไหมล่ะวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาหาคำตอบด้วยกันนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันผมขอนะครับคุณผู้ชมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคลิปนี้ผมขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับช่วยกดให้ผมหน่อยแล้วกันนะคลิปใหม่นะครับผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เป็นแรกรับไปเลยยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับผมเอาล่ะถ้าคุณพร้อมดูคลิปกันแล้วไปชมกันได้เลยครับ map ใครสวยจังเลยนี่มัน map บ้านพูวิล่านั่นน่ะอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจก Robux คนที่เล่นใน map ของผมนะครับอันนี้นะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยล่ะโอ้โห map เอาไว้คุยกันอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมหน้านี้เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมเราเข้ามาที่หน้าเว็บ Roblox กันแล้วนะครับอันนี้หน้าโปรไฟล์ของผมนะครับผมคุณผู้ชมสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยนะคุณผู้ชมนั่นก็คือมาที่ตรงช่องค้นหาครับพิมพ์ว่า WKC แล้วคุณ search เป็นกลุ่มครับผมในกลุ่มนี้เนี่ยเนี่ยเลยนี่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  WinRocker Family WKC คนอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า คนคุณจะต้องเข้าไว้นะครับเวลาผมแจก Robux เนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับนี่เลยกดเข้ามาแล้วก็กดจอยกันเลยนะครับผมคุณผู้ชมในส่วนของ store เนี่ยก็จะมีส่งผมขายเนี่ยพวกอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นนะครับผมถ้าคุณผู้ชมมี Robux เหลือๆเนี่ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนผมได้นะครับอันนี้ผมเพิ่งปล่อยไปนะมันเป็นภาษาอาหรับนะครับผมเขียนว่าผมไม่รู้ว่าอาหรับเขาเขาอ่านว่าอะไรอ่ะแต่มันแปลว่า Happy Holiday หรือว่าสุขสันต์วันหยุดนั่นเองนะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ของใหม่นะที่เพิ่งลงนะอันนี้อันนี้อันนี้อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะจ๊ะให้อุดหนุนแล้วผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับจุ๊บมั่ว สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับผมกดคลิกที่โปรไฟล์ตัวเองนะครับผมหรือว่าน้องๆคนไหนที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยก็เข้ามาที่โปรไฟล์ตัวเองได้เหมือนกันนะครับผมหลังจากนั้นครับผมเลื่อนลงมาดูข้างล่างครับอ่าเลื่อนลงมาดูข้างล่างนี่เลยมันจะเป็นส่วนไอเทมของเรานะครับผมคุณผู้ชมเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนว่ามันไม่เห็นยังไงคุณเข้ามาที่ Avatar Inventory ใช่ไหมปกติเราก็จะเข้ามาที่หน้านี้ใช่ไหมคุณผู้ชมในการแต่งตัวอ่ะคุณเข้ามาที่ตรงนี้เข้ามาที่เชิ้ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อที่คุณเคยซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลื่อนมาปุ๊บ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 เฮ้ยเราเคยซื้อเสื้อมากกว่านี้นี่นะมันหายไปไหนอ่ะใช่ไหมล่ะเนี่ยมันมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยผมเคยซื้อมาเยอะกว่านี้นะเฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ยหาไม่เจอใช่ไหมครับผมตรงนี้ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะหรือว่าจะเป็นกางเกงนะครับผมนี่เลยส่วนกางเกงใช่ไหมปึ๊บเลื่อนลงไปปึ๊บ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 เฮ้ยเราเคยซื้อมาเยอะกว่านี้นะมันหายไปได้หมดเนี่ยอ่าแล้วก็ accessory ในส่วนของหัวเดี๋ยวผมจะลอง test กับหัวดูเพราะบางทีมันก็โหลดเต็มนะครับผมบางทีมันก็โหลดไม่เต็มแบบอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยครั้งเนี้ยโหลดเต็มเท่ากับว่าคุณก็จะเห็นทุกชิ้นว่าคุณมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าบางทีมันก็จะโหลดไม่เต็มเดี๋ยวผมจะพยายาม refresh เพื่อให้แบบว่ามองไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะสักครู่แหมที่เวลาอัดคลิปเนี่ยคล่องเชียเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยบางทีมันก็โหลดเต็มบางทีมันก็โหลดไม่เต็มก่อนหน้านี้คุณเห็นไปเห็นเห็นใช่ไหมครับผมมันจะมีแบบว่าหมวกไดโนเสาร์ของผมเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยแล้วตอนนี้มันหายไปแล้วเนี่ยทีแรกมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะเห็นปะล่างสุดปุ๊บไม่มีนะครับผมข้างล่างสุดไม่มีหมวกที่คุณเห็นก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้คือตัวอย่างของแบบ item ที่คุณหาไม่เจอนะคุณผู้ชมนะอ่ะมาคุณผู้ชมครับเข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับผมนี่หลังจากที่คุณเข้ามาที่โปรไฟล์ปุ๊บคุณเลื่อนลงมาใช่ไหมครับผมนี่เลยคุณผู้ชมมันก็จะมีของทุกอย่างที่คุณเคยซื้อมาอย่างอันนี้คือ accessory คุณก็เลือกเลยว่าส่วนของ head ส่วนของ face อะไรพวกนี้ที่แบบคุณมีนะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับผมในตอนนี้แต่มันก็จะเปิดดูได้นะครับผมเปิดดูได้หมดเลยว่าเราเคยซื้ออะไรมาบ้าง สมมติว่าอ่าอันไดโนเสาร์เมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันหาไม่เจอในหน้า Avatar Inventory นะครับผมแล้วเข้ามาที่นี่นะครับ Category นะครับของเรานะครับผมที่มันรวมทั้งหมดเลยนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมกดเข้าไปกดเนี่ยกดกดหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับผมกดหน้าต่อไปเรื่อยๆมันจะพาเราดูของทั้งหมดที่เรามีนะครับอันนี้คือของทั้งหมดที่เรามีอยู่นะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่าหายไปแล้วนะครับผมผมจะเปิดไปหน้าสุดท้ายเลยเพราะว่าไดโนเสาร์มันอยู่หน้าสุดท้ายอ่ะอันนี้มีอยู่ปะวะไม่มีหายเจอนะครับผมว่าของอะไรที่ของที่เราหายไปเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนั่นก็คือกดเข้ามาใช่ไหมครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยมันก็จะลองให้ใส่อย่างนี้นะอันนี้แต่อันนี้ผมต้องลง plugin เพิ่มนะครับถึงแบบว่ามันจะลองแบบนี้ได้เลยพอคุณเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือดูทางซ้ายบนครับผมที่มันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ให้คุณก๊อปหมายเลขตรงนี้นะครับผมนี่ก๊อปหมายเลขตรงนี้นะกด Ctrl C หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็กดคัดลอกก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นครับผมเรากลับไปที่อวตารของเราครับผมกลับไปที่อวตารปุ๊บเราก็ไปที่หน้า accessory แล้วไปส่วนของ head หรือว่าจะไปส่วนอันอื่นก็ได้นะคุณผู้ชมนะนี่เห็นป่ะรอบนี้โหลดขึ้นเห็นป่ะรอบนี้โหลดขึ้นอ่ะหลังจากที่คุณเลือกของที่คุณต้องการใส่เสร็จแล้วนะครับผมมาที่ Advanced ตรงนี้ครับแล้วเราก็ใส่เลขอันที่เราเพิ่งก๊อปมาเมื่อกี้ไปพอกด save ปุ๊บมันจะใส่นี่เราก็กด save อีกรอบหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ดูตรงนี้ครับผมเห็นไหมใส่แล้วเห็นไหมเนี่ยใส่แล้วนะครับผมอันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูเสื้อกันบ้างนะครับผมว่าเสื้อของผมเนี่ยมันกลับมาหมดหรือยังนะเดี๋ยวดูกันหน่อยเซว่าเสื้อกลับมาหมดหรือยังอ่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมขึ้นแค่นี้เองเห็นปะบางทีเสื้อเห็นไหมก่อนหน้านี้มันยังขึ้นเยอะอยู่เลยแล้วตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ดูเหมือนกูซื้อมาแค่นี้สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าอันนี้ให้ดูนะครับหน้าอวตารของผมนะครับผมเลื่อนลงมาแล้วเราก็เข้ามาที่ Classic Clothing นะครับผมแล้วคุณก็เลือกส่วนของเสื้อหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากได้กางเกงคุณก็เลือกส่วนของกางเกง T-shirt ก็ส่วนของ T-shirt นะครับผมแยกกันสามส่วนนี้นะครับอ่ะแล้วคุณก็ดูเลยว่าคุณเคยซื้อเสื้ออะไรมาบ้างนะครับนี่ผมก็เปิดเลยว่าผมมีเสื้ออะไรบ้างเห็นปะมันมีเยอะกว่าในหน้านั้นอีกว่าหน้านี้กูมีอยู่แค่นี้เองดูดิเย็ดแค่หน้านี้มีเป็นร้อยผมจะเปิดไปอันที่เก่าที่สุดที่ผมเคยซื้อมานั่นก็คืออันนี้ผมซื้อมาประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับอันนี้อ่ะคุณกดอันนี้ไปเพราะว่านี่เห็นไหมหน้านี้มันไม่ขึ้นเห็นปะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหน้านี้เรากดคลิกเข้าไปครับในเสื้อที่เราต้องการนะครับผมหลังจากนั้นครับผม ไอ ดี ข้างบนเหมือนเดิมเลยครับผม Copy มาครับคุณผู้ชมกดคัดลอก หลังจากนั้นกลับมาที่หน้านี้ครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยหน้าส่วนของพวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีใช่ไหมมันจะไม่เห็นว่าแบบว่ามันไม่มีปุ่ม Advanced ให้เราใส่ให้เรามาที่หน้า Accessory เหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วกด Head หรือว่ากดอันอื่นก็ได้นะครับแล้วก็มาที่คำว่า Advanced ครับผมมาที่คำว่า Advanced แล้วคุณกดเข้าไปแล้วคุณก็เอา ไอ ดี เสื้อมามาใส่ตรงนี้เลยครับแต่มันจะไม่นับใน Accessory นะครับแต่ว่ามันจะใส่ให้คุณทันทีเลยอ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ใส่วะทำไมเสื้อไม่ใส่อะแป๊บนึงผมลองเอาเสื้อนั้นออกก่อนแล้วผมก็จะลองกดใส่ตรงนี้ดูนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมครับใส่เสื้อไอตัวเมื่อกี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือวิธีนี้นะครับใช้ Advanced ให้เป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมนะแบบนี้นี่หรือว่าคุณจะแบบกางเกงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกางเกงให้ดูหน่อยนะครับผมกางเกงกางเกงกางเกงปึ๊บแทนนะครับผมไอ้ตรงนี้มันมันไม่ขึ้นโหลดหมดอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าเราอะซื้อของมาเยอะอะไรแบบนี้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมัน Roblox มันไม่โหลดให้หมดหรอกอย่างเงี้ยเห็นไหมบางทีมันก็โหลดหมดบ้างบางทีมันก็โหลดไม่หมดบ้างคุณก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับของที่คุณเคยซื้อมาทั้งหมดจะอยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมมันไม่หลุดไปที่อื่นแน่นอนอ่ะผมจะลองเอากางเกงอันนี้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยกางเกงอะไรวะนะเมื่อกี้เอ้าหายเลยโอเคกลับไปหน้าหนึ่งครับนี่เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันเป็น off sale เหรอเฮ้ย Adidas off sale เฉยเลยว้าวมีกางเกง off sale ด้วยงงดิหลังจากนั้นนะครับแล้วเราก็ก๊อป ไอ ดี มาแล้วเราก็มาใส่ในหน้า Advanced ตรงนี้เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมเลือกส่วนอะไรก็ได้นะครับแล้วก็กด Advanced ใครที่อยู่ในโทรศัพท์ก็เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็ login Roblox แล้วปรับเป็น พี ซี นะครับผมเพราะว่าในแอป Roblox มันไม่มีคำว่า Advanced แบบนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่ามันใส่ไม่ได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็เอาของที่ใส่อยู่ออกก่อนนะครับอย่างเช่นพวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกหัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับเปิบเอา ไอ ดี มาใส่กด save ใส่เรียบร้อยกางเกงไงปะอ่านี่เลยครับผมวิธีการที่คุณจะสามารถเอาของเก่าๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าคุณหาไม่เจอใน Avatar Inventory ของตัวเองเอามาใส่อีกครั้งได้นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมทุกคนนะจ๊ะเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับผมคุณผู้ชมเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยตัวใหม่อ่ะผมอยากให้คุณอุดหนุนจังผมชอบตัวนี้จริงๆนะยังไงถ้าสมมติว่าคุณมี Robux เหลือๆเนี่ยมามาอุดหนุนเสื้อผมทั้งทั้งทั้งหมดเลยเออแค่นั้นแหละมาอุดหนุนเสื้อผมทั้งหมดเลยกางเกงด้วยเนี่ยกางเกงตัวนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาเหมือนกันเนี่ยตัวละห้า Robux เนี่ยขายไป สองพันสองร้อยยี่สิบ ตัวแล้วเนี่ยกางเกงตัวนี้เนี่ยกางเกงตัวนี้มาซื้อกันได้นะเว้ยกางเกงตัวนี้แล้วเสื้อตัวนี้ก็สวยมากนะผมไม่เคยคิดว่าอักษรอาหรับพออยู่บนเสื้อแล้วมันจะสวยขนาดนี้เหมือนกันนะอย่างเสื้อเนี่ยก็จะซื้อได้ในนี้นี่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 เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ด้วยก็ได้นี่เพิ่งขายไปเองเห็นไหมขายได้เจ็ดตัวเองมาซื้อกันหน่อยนะครับผมห้า Robux เองนะโอ้คุณผู้ชมคิดดูดิเพิ่งเข้า map มาเองอะพระอาทิตย์ขึ้นอย่างสวยเลยอะมันสวยอะไรได้ขนาดนั้นวันหน้า map บ้านพูลวิลล่าแล้วน้องๆจะไม่เล่นได้ไงอะใช่ไหมแคปใช่ไหมแคปเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปคลิปใหม่นะครับลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เป็นแรกรับวันละยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งกันไว้นะครับเวลาผมแจก Robux คุณจะได้ไม่พลาดแล้วคุณจะได้ดูก่อนใครเลยวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมรักทุกคนมากๆนะครับ see you นะครับผม Don't forget to subscribe my channel นะครับ see you peace นี่คุณคุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มีสองชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRockeR Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRockeR Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ